กูก็ต้อง
อยู่ไหนเนี่ยอาจารย์
นี่กำลังเผาทรายนะ แล้วกูก็ต้องอันนั้นด้วยดิ ใช่ใช่กูต้องทำให้มัน
กูมีทรายเยอะเลยนะอยากจะบอกว่า
มึงเอามาให้กูเลยโฟแล้วมึงอย่าแล้วมึงทำเป็น brick stone ไว้ทำไมเหี้ยเสียดายของแป๊บนึง
อะไรนะ
มึงทำเป็น brick stone ทำไมกูเสียดายของแทนมึงเลยนะ เป็น stone ทรายอ่ะแม่งแทนที่จะไปเผาเป็นกระจก
กูไม่รู้
ดีเลย เผาแบบนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง มึงให้แบบนั้นกูชาตินี้ก็ไม่หมดหรอกโฟ อ่ายัดทรายเข้าไปยัดทรายเข้าไป โฟกตัวอะไรอยู่ด้านหลังบ้านกูเนี่ย
เยี่ยมมึงเลย
อ่า น่าจะพอมั้ง หนึ่งสอง อ่ะโฟกกูพร้อมแล้วไปเลย
ไปไหน
ไปอันนั้นในอาณาจักรมึงไง
ไปอยู่
มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยเออมามามา โฟกตัวอะไรอยู่ด้านหลังนะ บ้านกูมึงมาดูดิ โฟกมึงฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิ
งาม
ฆ่ามัน
ถ้าเกิดมึงมึงตีมันดิไอ้ลำไอ้เหี้ย
ได้
โจมตีมัน ยังไงมันโจมตีเลย มึงอย่าฆ่าน้อง ไม่อีกตัวนึงกูขอฆ่า
เออฆ่ามาเลยโฟก โฟกมึงเร็วมึงฆ่าสัตว์ไรเดียงสา
มึงฆ่ามันทั้งสองตัว
เนี่ย กูได้ของฟรีมาด้วยเอาไว้ลากสัตว์โฟกมึงไปไม่จับม้าสักทีอ่ะ มึงไปขี่ม้าได้แล้ว เดี๋ยวกูไปเก็บก่อน เอาโฟกเดี๋ยวกูสอนมึงขี่ม้าก่อน โฟกมานี่มานี่โฟกมานี่ก่อน มึงออกไปจากม้ากูไอ้โฟก ไอ้โฟก
รู้เลยรู้เลย รู้
ไอ้โฟกมึงอยากขี่ม้ากู มึงเอากลับมาเลยเหี้ย
เออมึง
กูว่าแล้วว่ามา
มึง ฆ่าไหน
ว่าม้ากูหายไปไหนไอ้สัตว์โฟก ไอ้เหี้ยมึงชอบเอาไปขี่นี่เองแล้วมึงก็ผูกกลับด้วยดิวะ
กูเคยขี่ครั้งเดียวเองไอ้สัตว์
ไม่มึงขี่ไปแล้วสองครั้งไอ้สัตว์
เออใช่สองครั้งอีกครั้งหนึ่งกูขี่นะแต่ว่าแบบกูปลดเชือกมันเป็นตอนนี้
มึงเอาเชือกไปแขวนกลับเลยทีหลังไอ้เหี้ย
แขวนยังไงอะ
ก็คลิกที่ม้าแล้วคลิกที่อันนั้นไง เดี๋ยวแล้วแม่ง ระบบเจ้าของมันมีทำยังไงบ้างวะไอ้เหี้ยไหมครับ ทำไมมึงถึงขี่ได้วะ ม้ากูไอเด็กเปรต แบบ
ปลูกไงวะ
โฟกไปเร็วไปเร็ว ไป ด้านใน เดี๋ยวกูนำหน้าไปก่อนดิ โอ้โห กด เอฟ หนึ่ง ด้วยตอนนี้กู มึงว่างนะโฟกไอ้เหี้ยแล้วมึงขับผ่านทะเลทรายแล้วโอ้โหกูเห็นแล้วกูเหนื่อยแทนโฟกไอ้สัตว์ มึงก็ขุดทรายอยู่ไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรดีสวยเลยอะตรงนี้
อันนี้คือ ให้ขออธิบายแล้วกัน
อธิบายดิโฟ
กูขับ กูขุดมันลึกเกินไปอ่ะมันเลย <laughs> มันเลยต่ำกว่าน้ำทะเล ก็เลยมันเลยไม่ได้เห็นวิวดีๆนิดนึงบางที่
ตอนนี้กูไม่เห็นอะไรเลยว่ากูถืออะไรอยู่ อู้ตรงนี้มีไปต่อเหรอโฟ
อันไอตรงนี้ก็คือขึ้นไปที่ว่าอันนั้นไงที่ที่ว่าแรก
แล้ว
เอ็น พี ซี แรก อยากไปก็ไปดิ
อู้โฟมาดูในคลิปเลยนะโคตรสวยเลย มีกล่องด้วย มึงมาดูในคลิปได้เลยเนี่ยโฟประมาณสัก อี พี เจ็ด อี พี แปดมั้งกูไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ตอนกลางคืนอยู่อะมันมืดเลย มึงไม่ขุดมึงขุดไม่ถึงปะกาปะการังทีนี่โฟ
ฮะ
มึงไม่ได้ขุดถึงปะการังทีถ้ามึงขุดถึงปะการังมันจะสวยกว่านี้
มึงคิดว่ากูว่างมากเหรอกูเบื่อแล้วไง
ว่าง มึงทำต่อโฟกอย่ายอมแพ้เดี๋ยวกูไปทำงานกูต่อ
ก็มาทำอ่ะนี่ก็ขุดไปได้ลึกแล้วเยอะแล้ว
มึงก็ไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ดิเช่นเขาเรียกว่าไงนะ ทำฟาร์มไอ้สัส
มึงก็กระจกไม่ให้กูอะถ้าเกิดมึงอยากให้กูทำต่อกูขี้เกียจ
แล้วมึงทำซ้ายเป็นอันนั้นทำไม โฟกแล้วทรายมึงหายไปไหนหมดแล้ว
อยู่ที่กูน่ะ
มึงเอาทรายมาให้กูเหรอ
ไม่ให้
แล้วกูจะทำกระจกยังไง
เอามารับแล้ว
มึงเอาโยนมาที่เป็นก้อนดีโฟกไอสัตว์ช้า แค่เนี้ย แค่เนี้ยโฟกสี่สี่อันแค่เนี้ย
มีอีก
มึงให้กูไหมหมดดิสักยี่สิบ stack
พูดว่า
เรื่องมึงทำไมมึงยิงมาทีชิ้นวะล่ะมึงโยนมาทีเดียวดีกดคลิกแล้วคราวนี้วางโยนไปด้านนอกอะ โยนไปด้านนอก inventory อะ แค่เนี้ยโฟ แค่เนี้ย ประมาณเกือบเกือบสองร้อยอันเนี่ยนะโฟทั้งหมด
มีอีกประมาณหกสิบสี่อันแต่กูไม่ให้ละ
เออ น้อยจังวะ มึงเอาไปทำ sandstone ทั้งหมดแล้วนะ
โอ้ย
<laughs> ทำไม
โอ้ยครับเพื่อน
เออมึงก็ทำสวยดีนะแต่มึงน่าจะทำเป็นกระจกให้หมดเลย
พี่คิวกูว่างสุดท้ายแล้วก็เมาภูเขาไอ้เหี้ย
ว่าง
ได้
แล้วกูเสียดาย sand เนี่ยแทนที่มึงจะทำแบบเป็นทรายมึงเอาไปทำทรายแข็งหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอาไปทำทรายแข็งไอ้เหี้ยทรายแข็งกูแค่ขุดอย่างเดียวไอ้
แล้วทรายอ่อนมึงหายไปไหนอะ
ทรายอ่อนกูไม่ได้ขุดไงควาย
กูขุดเยอะกว่ามึงอีก
กูขอบอกอย่างเดียวนะอย่าได้ลักทรายจากว่าจาก นอนด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเอง
กูนอนอยู่
กูก็นอนอยู่ เดี๋ยวกูไปขุดไม้ต่อแล้วเหี้ย แต่ต้องเผาทรายให้เยอะเลย ถ้ามึงอยากได้ทรายมันก็มา เอ เอฟ เค แล้วก็เอาไม้มาใส่รันเครื่องเผาโฟกโฟกมึงมานี่ โฟกมึงมึงมาดูนวัตกรรมกูมึงมาก่อนมึงมาก่อนหันหน้ามาทางนี้ก่อน ไอ้โฟกมามาทางนี้ก่อน มึงมาดูนี่ ขึ้นมาตรงนี้ มึงลองกดคลิกดูที่กล่อง
ทราย
แล้วมึงมาตรงนี้ ลงมาตามกูมา โฟกมึงตามกูมา ไอ้โฟกมึงต่อไหมให้กูเลยนะมึงต่อไหมให้กูเลยนะ ไอ้โฟกมึงต่อ
ได้ได้
ไอ้ซาดแล้วปลากูหลุดไปหมดเลยไอ้โฟก
เสร็จไหม
ไอ้เหี้ยแล้วฟาร์มข้าวมันก็ม่วงหมดแล้ว กูจะทำหมาป่ามากัดมึงให้ได้เลยโฟกไอ้เหี้ย อืมแต่แถวนี้มันน่าจะมีหมาบ้างนะ เออพูดแล้ว เออกูเจอลูกแกะตรงนี้กูเจอวัวหลายตัวเลย กูยังไม่เจอหมาป่าเลยนี่
กูจะออกทะเลนะเพื่อน
อ๋อมึงจะขุดโฟกมึงไปดูคลิปกูกูเคยออกทะเลอะไรเหี้ย มึงดูแล้วมึงจะน่าจะดูจบแล้วมึงน่าจะไม่อยากออกแล้วไอ้สัตว์ กว่ากว่าแม่งจะไปกว่าจะกลับบ้านมาไอ้เหี้ย เหนื่อย ไอ้โฟกกูเจอหมาแล้ว ตรงนี้หมาเต็มเลยโฟกแป๊บนึงแป๊บนึง
วาง
เดี๋ยวกูเอากระดูกดูกมาก่อนไอ้เหี้ยกูเจอหมากูเจอหมา
วางเรือ กดวางเรือใช่ไหม
กดคลิกขวาไงโฟกมึงซ่อมบ้านกูให้หรือยังไอ้เหี้ย
ทำแบบไหนอะ
มึงพรวนดินคืนแล้วใช่ไหม
อะไร
พรวนดิน น้ำที่มันท่วมลงมาจากด้านหลังอะ นี่หายหมดเลย
เดี๋ยว
โอเคยัดตรงนี้ยี่สิบ
ลงไปนรก ไอ้สัตว์อ้าว ตอบทะเลไม่ได้เลย
อ้ายโฟกมันกูแม่งโรคจิตไปแล้วอะ
ตอบ
แล้วกระดูกกูไม่มีเหรอมีอยู่ห้าอัน มีอยู่หนึ่งอัน โฟกมีกระดูกเหลือบ้างไหมนะ
อะไรนะ
กระดูกโอ้กูมีกระดูกอยู่หกสิบสี่อันโฟกไม่ต้องละ เดี๋ยวกูไปเลี้ยงหมาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เออเอาหมามาฝากกูด้วย
เอามาให้มันไม่ได้มึงต้องมึงต้องจับมันด้วยตัวเองโฟก มันไม่เหมือนม้าไอสัตว์ ไอ้โฟกมึงฆ่าวัวกูไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ฆ่าสร้างตัวเดียว
ทำไมมันเหลือสามตัว
ไม่รู้เหรอ
กูไม่
สร้างเพิ่มแล้ว ผมสร้าง
ทำไมมันเหลือสองตัวเนี่ยโฟก กูต้องเอาเนื้อวัวไปให้พวกนั้นอีกไม่เป็นไรกูไปฆ่าวัวด้านนอกเอาก็ได้ กูไม่ได้อยู่แถวนั้นนะโฟ โอเคเดี๋ยวกูลองไปโฟ ตอนนั้นคือมันอันตรายมาก
แต่กูก็เช่า Netflix ไว้นะ หอมมากเลย
โฟกไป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  ไปลง raid กัน
มึงอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านเนี่ยกูนอนเพิ่งนอนไปนะ ลง raid ปิดคลิปหน่อย
มึงลงเลททุกวัน
ก็ดีไงลง raid ก็ดี ได้หาอะไรทำบ้าง
แป๊บนึง
เพราะมันฟาร์ม emerald ฟาร์มอะไรพวกนี้ได้
ต้องเด็ก
มึงพูดอะไรวะ มาแล้วได้แล้ว มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวกูให้อาหารหมาก่อน
เฮ้ยทำไมมึงไม่เอาหมามาสู้เลย จะได้ตาย ถ้าเกิดมึงเรา
ฟ้องพูดเสียงดังๆหน่อย
รู้ไหมว่ามึงสร้าง super dog นะเว้ยเลนแต่อะไรง่ายๆมึงรู้ไหมว่า super dog ไม่จะฆ่ามึง
ทำไมวะ มันก็ไม่เห็นค่าซูเปอร์แมนนี่ในหนัง โฟกมาเร็ว อย่ายุ่งกับหมากู
Super dog ใน Minecraft ไอ้สัตว์
มึงไปดูคลิปชาติไหนมาเนี่ยกูไม่เคยกูไม่เคยได้ยินว่ะ Super Dog โฟกมึงลองมึงได้ยินเสียงผึ้งไหมตอนมันผุบเข้าไปในรังไงอะ โคตรน่ารักเลย
อยู่ไหน
อยู่นี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นรถไฟ
ไป
โฟกมึงเห็นไอ้นี่ไหม มึงเห็นไอ้นี่ไหม
เห็น
มันโตขึ้นมากเลยพอมึงเหยียบมันรัวๆมันจะโตเร็ว แล้วมึงจะไปขึ้นบ้านมึงทำไมบ้านมึงช้าขึ้นช้าของกูเยอะ ไม่นะปลายังอยู่ครบอีกไหมเนี่ย มีปักเป้า
เออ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 
โฟกปลากูหายไปสองตัวไอ้เหี้ย ไม่หายไปตัวหนึ่ง โอ้โฟกกูสาดจับจากทะเลเลยปลาตัวนั้น
มึงไปจับใหม่ดิ
ไกล ไหนมึงอยู่ไหนแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ไหนวะใกล้ถึงกูยังไม่เห็นมึงเลย
มึงอยู่ไหนแล้ว
อยู่บนรถไฟ
กูถึงแล้วเนี่ยไอ้ควาย มึงอะอยู่ไหน
กำลังไปอยู่บนรถไฟ
กูยังไม่เห็นเงา
เดี๋ยวกูกระโดดลงไปเดี๋ยวจะ ตึดึงแล้วก็สั่นกระดิ่งกระดิ่งจริงๆมึงเตรียมพร้อมนะโฟกรอบนี้อย่าตายกูเห็นแล้วกัน
ช้า
อย่างเท่เลยกระโดดลงมาปุ๊บ ติ๊งติ๊งสีแดงขึ้นเลย และก็ยังตายด้วยเวกเหมือนเดิม โฟร์รอบที่แล้วมันก็ตายด้วยเวกนะไอ้
ตาย กูตายก็โดนไฟคลอกตาย
โอเค โฟก
ไหม
โฟกกูแตกแล้วกูแตกแล้ว
มึงตายเหรอ
เกือบตายเกือบตายกำลังออกอยู่ โทเทมกูป๊อปรอบนึงอะ โอเค โฟกแว็กโคตรเยอะเลย โคตรเยอะอะเยอะแบบเยอะเลย
อ่าไปตีนี่
แล้วทำไมรองเท้ากูพังบ่อยจังนะ โฟกอย่าบอกนะมึงเกิดบ้าน
เออกูเดิน
นั่นไง โอเคเยี่ยมมาก แอปเปิลกูเหลือเก้าเองนะ โอเคตรงนี้มี skeleton ตาย drop ธนูอยู่ กูพอจะเล่น safe ได้อยู่มีธนูยี่สิบหกดอกเองโฟที่บ้านมีก็มาเพิ่มแล้วกัน
โอ้เชิด
ทำไมโฟ
คนละเก็บของไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไร
โอเค
ที่อยู่ในเฟซ
แตก โอเคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อกี้เลยแล้วจะสองหัวใจ บอกแล้วโฟกวันหลังมึงอย่าถือโล่มึงถือโทเทมดีกว่า ช่วยได้เยอะเลย
ก็กูไม่มีตัว
มันมีอยู่ในกล่องนะโฟกกล่องมีอยู่สองอันนะ
ก็
มึงเห็นไหม
ก็
ในกล่องใหญ่อะ
ก็
โอ้โอ้โอ้ยกูติดพิษ โฟกเกลียดพิษมากเลย มันทำให้กูขึ้นที่ยากแป๊บนึง เดี๋ยวกูโทเทมก่อนอันนึง เพราะมันก็ drop อยู่แล้วนั่นนึง เดี๋ยวขอเก็บของมาจำเป็นหน่อยสิ ลกเหลือเกิน อ่านมาเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เวกยังอยู่เลยตรงนั้นอยู่อยู่อีกสองสามตัว ชาวบ้านบอกเมื่อไหร่จะเสร็จ จะไปทำงานต่อ โอ้โฟกมึงยิงโดนกู ยิงเบามากด้วย อยู่ไหนเนี่ยอีกตัวหนึ่ง wave นี้ผลน่าจะเสร็จแล้วมั้ง มันเป็น wave ใหญ่มากเลย โอ้ตรงนี้มี totem drop อีกที่หนึ่ง มันตกอยู่ตรงเออนั้นแหละ เย่จบแล้วโฟกมึงไปแลกของได้สบายใจแล้วพร้อมกับ emerald ที่มึงได้มา แล้วก็ลดราคาโปรโมชั่น กูไม่อยากเชื่อว่ามันจะมาให้ มึงกับกูลง raid ทุกวันเลยนะ
แลกของไม่ได้ ตัวมันเข้าไป
มึงต้องรอมันทำงานก่อนนะ เดี๋ยวกูแลกธนูไปเพิ่มก่อน ธนูโคตรขาดเลย
แลก ไม่ให้แลก
ไอโฟไอโฟ เดี๋ยวมึงลองนะ มึงนี่มานี่มันมีธนูเอฟเฟกต์อยู่โฟมึงลองดูมึงลองดู โฟเดี๋ยวกูยิงมึงนะเป็นธนูเอฟเฟกต์มึงลองดู โฟเป็นไงสุดยอดไหม มันเป็นธนูเอฟเฟกต์ รู้สึกเป็นไงบ้าง
ปกติ
ปกติอะไรมันทำให้มันมึงลองกระโดดจากตรงนั้นดูอะ มึงจะเคลื่อนที่ลงช้ามากเลย มึงลองดู วีเป็นไงสนุกไหม มันมีให้แลกกับเป็น เอ็น พี ซี อ่ะมันใช้ emerald หนึ่งอัน อันกับแลกกับอันนั้นนะ สนุกดีสนุกดี มึงไม่แลกมา ไปเลยโฟกมา
ทำไมอยากให้กระโดดลงไปเหรอ
ใช่มาเลยโฟกไป วู้ เท่เห็นไหมโฟกเท่ไหม กูบอกแล้วเท่